นางฟ้าทหารเกณฑ์ หกแปด สวยจนชาวเน็ตลั่น สวยกว่าเมียที่บ้าน ต้องบอกเลยว่า กลายเป็นคลิปที่กลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปนางฟ้าเกณฑ์ทหารที่เป็นทั้งคนสวยและน่ารักอย่างมาก โดยในคลิปก็เผยให้เห็นคือน้องหมีมี่ชาวจังหวัดแพร่ ใส่เสื้อแขนสั้น สีขาวกางเกงขายาวลายทหารแบบน่ารักสดใส ก็มารายงานตัวตามหมายเรียกนำหลักฐานมายื่นขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารที่หอประชุมอำเภอเมืองแพร่ ซึ่งแค่เดินทางมาในห้องประชุมก็เปล่งประกายคลิปนี้เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้นำมาโพสต์ระบุว่าอำเภอเมืองแพร่ส่งเข้าประกวด ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ เช่น เจ็บกว่าการจากลาคือภรรยาไปเกณฑ์ทหาร สวยกว่าเมียที่บ้านก็นางฟ้าเกณฑ์ทหารนี่แหละ นี่แหละนะ พี่หมวดพี่หมู่ สวยกว่าเมียผมอีก อย่าไลเยอะนะครับ เดี๋ยวเมียผมเห็น น่ารักแบบนี้ได้คัดเลือกไหมคะอยากรู้ บอกผู้ชายก็ไม่เชื่อ สวยมากครับ เรดาร์ใช้งานไม่ได้แล้ว สาวๆยุคนี้เอาเรื่องอยู่เด้อ บอกหาว่าไปทำธุระที่แท้เธอไปเกณฑ์ เมื่อวานซืนผมไปเกณฑ์ทำไมไม่เจอแบบนี้ อยู่ยากและจะจีบใครควรถามก่อนว่าไปเกณฑ์ทหารมาหรือเปล่า เจ็บกว่าการจากลาคือพาเมียไปเกณฑ์ทหารเป็นต้น